สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในการ รู้เฟื่องเรื่องต้นไม้ part สองนะครับ วันนี้จะมาดูต้นไม้ที่ประหลาดมากครับใช่ไหมครับคุณศักดิ์ครับ
ใช่ครับ มันเป็นทีเด็ดมาก
ต้น ต้นอะไรครับ
ชื่อว่าต้น ฟรานสโตเนเซีย
แอนโทเนเซียครับผม
Yeah อ่าฮะ
เป็นต้นอะไรครับ
ต้นไม้ครับ
ครับผม มันกินอะไรเป็นอาหารครับ
อ่าต้นไม้ก็แดกแร่ธาตุเลยครับ ต้นไม้นี่คงไม่กินน้ำเต้าหู้หรอกครับ
อ๋อมัน เป็นอะไรที่งดงามมากครับต้นนี้นะครับ
คนแล้วเดี๋ยวหักครับ
เฮ้ยหัก <laughs> จบครับ
ผมไม่ตั้งใจครับคุณมีศักดิ์ครับ
จบไหมครับ
มัน
มันจบยังครับ
ออกมาอะไรอย่างนี้ครับ
มันจบหรือยังครับ
นี่คืออะไรครับคุณมีศักดิ์ครับ ยืนอุ้มเหรอครับคุณมีศักดิ์ครับทำไปเหมือน เราจับพญานาคได้ครับ ถ่ายรูปครับ อันนี้คือต้นไม้ของคุณมีศักดิ์นะครับ ครับผม นี่ครับ ต้นไม้นะครับ นี่คือเรียกว่าต้นอะไรนะครับ ไม่เป็นไรครับมันยังมีชีวิตต่อไปได้ครับต้นนี้ครับ ถ้าเกิดเราลงปุ๋ยดีๆนะครับเราก็เติมช่วยกันเลยครับ
ถ้าวันจันทร์มึงมาโรงเรียนก็ถามว่าไปหาต้นไม้
ยัดเข้าไปในตรงท้องเลยครับ เอา
มีมีหลักฐานพร้อมนะครับ
ลากให้ลงดิน
ใครทำ
เอาลากให้ลงดินนะครับ
<laughs> มีหลักฐานพร้อมนะครับ ใครทำ
โอเคครับเหมือนเดิมแล้วนะครับ ครับผม ก็ต้นไม้ต้นนี้นี่อยู่มาได้กี่ปีแล้วครับต้นนี้
ก็ ก็อยู่ได้มา สามร้อยปีครับจนมาถึงวันเนี้ยครับ
ครับมันเป็นต้นไม้ที่พิเศษมากครับจริงๆครับคุณธนวัฒน์ คุณธนวัฒน์ครับอันนี้ครับคุณธนวัฒน์ครับ นี่ผู้วิชาเล่นต้นไม้ที่ตายแล้วนะครับต้นไม้ต้นนี้เป็นไงครับ
สวัสดีครับ ต้นไม้ต้นไหนครับ
ต้นนี้ครับต้นนี้เป็นต้นพิเศษนะครับ
มันยังไม่ตายเลยครับ
ตายแล้วครับไม่เชื่อลองดูครับ
มันแค่หักครับ ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่
ครับเป็นยังไงครับต้นนี้ครับ
เราต้องช่วยชีวิตมันด่วนนะครับ ผมได้เป็นเหล็กทางครับแล้วผมจะปักมันลงพื้น ตะกล้องครับเหล็กครับ
หักครับ
ผมดูแล้วนะครับ ไร้แวว ปล่อยไปครับ
ถ้ามันใจเขามาเขาถามว่าใครใครทำลายต้นไม้
มันตายแล้วครับ
เหมือนมันต้องเศร้าแล้วครับต้องเศร้าแล้วครับ ก็ ตอนนี้มันเศร้ามากครับขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ
สามล้านหายไปกับตา